Hi everyone <laughs> สวัสดีตอนเช้า ก็เดี๋ยวหาอะไรง่ายๆทำ เดี๋ยว อาจจะทำไก่ไก่เจีย ไก่เจียกระทะอะก็คือมีสเต็กไก่ที่หมักอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเอากินคู่กับสลัดนะคะ แล้วก็อาจจะทำ กาแฟกินด้วย ก็เดี๋ยวไปดูแบบรูทีนอาหารตอนเช้ากันว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ก่อนอื่นชงกาแฟก่อน เอาไก่ลงไปเซียในกระทะนะคะ ติมว่าจะเซียด้วยน้ำแหละ มันจะได้แบบแคลอรี่น้อยๆหน่อย อันนี้เป็นไก่หมัก ครัวคุณตุ๊กนะคะ ของที่บ้านเองอันนี้ เนี่ยหมักมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซีลมาในถุงสุญญากาศอย่างดี เนาะ ก็เนี่ยชิ้นเนี้ยทุกคน สองร้อยห้าสิบกรัมเยอะมากเลยนะ เนี่ยติมว่ามันใหญ่ใหญ่แบบ ใหญ่กว่ามือดิเหมือนกันดูดิ พร้อมกินค่ะ <laughs> พร้อมเอามาทำกินเลย ไม่ใช่กินไก่สดๆ ก็เดี๋ยวจะ เปิดเตาก่อน โอเค กระทะนี้เพิ่งลองใช้ครั้งแรกจ้ะ ตัดเลย ใส่น้ำลงไปก่อนนิดนึง ว้าย นี่ตั้งเตาแล้วร้อนแล้ว โอเค เทเลยนะ ชิ้นใหญ่มาก ดูดิ หนึ่งชิ้นก็เต็มกระทะแล้วค่ะ สี่สิบบาท โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะ บอกเลย เพราะวันนี้ยังสงสัยว่าแม่ได้กำไรไหมอ่ะ เหมือนแม่ทำ ทำเอาสนุก <laughs> โอเค เนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นเตาเซรามิกอะมันจะร้อนช้า แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ร้อน แล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู จะเสียงดังหน่อยเพราะติมจะเปิดที่ดูดควันแหละ โอเค เฮ้ย สวยนะ ว่าบาไว้ นี่ ใช้กระทะแบบนี้มันจะมี ริ้วนิดนึง มันจะมีแบบริ้วเป็นเส้นๆน่ะ มันจะทำให้น่ากินมากขึ้น เหมือนเราย่างมัน เติมน้ำอีกหน่อย ติมว่ามันหมักมาดีแล้วว่ามันเลยไม่แห้งด้วย แล้วเราแบบคอยเติมน้ำตลอดอ่ะ ไก่ก็จะแบบยิ่งไม่แห้ง ก็จะแบบชุ่มฉ่ำ รอกินคิดว่าเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแหละ ดูสิ นี่คือน้ำหมักที่ออกมาเต้นข้างนอก สีใช่แล้ว คิดว่าสุกทั่วแล้ว เดี๋ยวเอาไปหั่นกันนะคะ ไป แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานสลัดด้วยกันด้วย โอเค เอาขึ้นเขียงเลย นี่ค่ะ ไก่ที่เราทอดเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวหั่นกันเลยเนาะ แล้วก็จัดใส่จานนะคะ มีผักสลัดเตรียมไว้แล้วด้วย อี เฮ้ย อุ้ยทุกคน คนดู ทุกคน เป็นไง แล้วเนื้อยังแบบไอ้เด้งอยู่เลยอะยังดุ๋มดุ๋มดุ๋มอยู่เลย นุ่มมาก สุดยอด สุดยอดเลย หั่นต่อ นี่ <coughs> คือไก่ไม่ไก่ไก่ <laughs> คือไก่อะไม่แห้งเลย คือแบบว่าหั่นไปอะมีน้ำแบบซึมออกมาด้วย จุยซี่มากๆ สี่สิบบาท บ้าไปแล้ว สลัดต่อเลย เดี๋ยวเอาไก่ลงไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็ แล้วเดี๋ยวก็โรยด้วยถั่ว โอเค มื้อนี้สุขภาพดีสุดๆเลย กาแฟขาดไม่ได้ โอเค เสร็จหน้ามันเลย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่มาดูคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอกไก่นะ ก็สั่งได้นะ สี่สิบบาทเท่านั้นเอง คุ้มสุดๆเลย ไปละจ้า